มีของเยี่ยมอยู่ครับ
แข่งไหมครับ
นะครับ ให้เราปล่อยเชือกเนี่ยลงไปถ้าเรายืนอยู่กำแพงถูกไหมครับแล้วปล่อยเชือกลงไปให้มากที่สุดจนหัวเราทิ้งลงไประนาบกับพื้น นะครับเอาดู
ดูนะไม่ได้ดูง่ายนะครับเพราะคุณต้อมแกไม่ค่อยได้มา เนี่ยทิ้งลงตัวลงไปนะครับ เทคนิคทิ้งตัวลงไป เปิบก้าวลงมานะครับ
นี่นะครับนี่มือ นี่ครับ
เห็นไหมครับลงไปแนวระนาบก่อนนะ
แล้วก็เกี่ยวให้ได้ครับเชือก
เกี่ยว ไม่ได้ แล้วก็พลิก
จัดสรีระให้ได้
ถ้าพลิกดีก็พลิกหัวเรือ
เห็นไหมครับ ช้าพอไหม นะ
เอาแบบ slow แบบ slow
อะไรนะครับ
เอาโคตร slow นะเอาแบบโคตร slow
เอาไปดู
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
กลับ
กลับหัวไม่ได้ยิน
โอ้ยยิงเด้อ เรื่องหนุ่มพวงวะ ว่าเมื่อกี้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
นี่ปล่อยมือดิ จับสองมือก็ได้นะครับนี่ ครับแล้วขาเนี่ย เกี่ยวดิเชือกให้ได้ดิ จัดสรีระ ช้าๆโอเคไหมครับ
ครับ
ดูอีกไหม ได้ไหมครับเนี่ย นะครับ ถ้าเราจำไม่